พี่บอกว่าอยากให้เริ่มเล่นใหม่เริ่มต้นเริ่มโชว์ใหม่เพราะว่ารู้สึกว่า2 ชั่วโมงผ่านไปก็เร็วมากเลย
พี่พูดจริงๆนะตอนนี้มีคำเดียวเลยจากใจเลยคือเสียดาย
ใช่ เรา
เสียดายครับ
เสียดายที
เสียดายจริงๆใช่ครับ
่เล่นได้แค่วันเดียวใช่ไหมนะคะ
เนี่ยพี่ตู่ดูดิน้องๆแล้วก็พี่ๆ
ใช่
อาจารย์นักดนตรีทุกคนเลยนะครับคือมันเป็นความผูกพันเนาะช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวเนี่ยนะครับแต่ว่าเราอยู่กันด้วยความจริงใจเราอยู่กันด้วยทำงานกันด้วยหัวใจจริงๆมันก็เลยกลายเป็นว่าเนาะผูกพันอะ
ใช่ คือทำการบ้านก็เยอะซ้อมก็คนจนแบบนวดกันจนแบบเข้าที่เลยนะเข้าเนื้อแล้วอะเข้าเนื้อแล้วค่ะแล้วครับต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยมีความสุขค่ะพี่ๆเพื่อนๆนักดนตรีนะคะบอกว่าไม่ได้เล่นดนตรีมา2
น่ะ
ปีกว่า เฉยๆอยู่ที่บ้านเลย ทุกคนเวลาบอกให้มาซ้อมทุกคนจะมาตรงตามเวลาแต่ซ้อมกันเกินเวลานะ มันสนุกมีความสุขอ่ะ
มันมี energy ตลอดเลยครับจริงๆนะแล้วก็ผมอะพี่ตู่อะร้องอยู่พี่ตู่ก็สนุกใช่ป่ะอยู่บนเวทีนะครับทุกเม็ดเลยดูนะครับ ผมนั่งอยู่ข้างเวทีนะพี่ผมเห็นนักดนตรีอะเขาก็เต้นไปกับพี่เขา
นี่ หนู
เล่นอยู่คือแบบ
เขาตลอดเหรอจริงเหรอ
เขาตลอดจริงเขาไม่หยุดเลยพี่
ไม่คือ เราถึงบอกว่าเรามีความสุขค่ะว่าทุกคนบอกว่า มันมีอะไรฮะมีพลังไม่รู้สึกเหนื่อยมาซ้อมกันทุกวันนี่ค่ะจนวันนี้เล่นกันถึงทุกวันนี้แล้วก็ยังอยากจะเล่นต่อนะคะ
และไม่รู้นะครับด้วยเราอะเวลาที่เราส่งความสุขไปด้วยมอบเสียงเพลงไปเห็นทุกคนมีความสุขแบบนี้มันชื่นใจนะแล้วมันไม่รู้สึกเลยว่าไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจเลยวันนี้ผม
ใช่ แต่ก็เป็นสิ่งยากสำหรับเราเหมือนกันนะสำหรับการที่ร้องเพลงโดยที่เราไม่มีผู้ชมที่อยู่ข้างหน้า
จริง ถูก control ยังไงกันก็ไม่รู้
control ยังไงมันเหมือนการออกรายการทีวี
ใช่
อยู่ว่าไหม
ใช่
ในสมัยก่อนนะไม่ใช่ยุคนี้ในสมัยก่อนคือเป็นแบบนี้ไม่มีคนดูอยู่ในห้องส่ง
ครับ อืม
เราก็ต้องแบบสร้าง energy กับการร้องเพลงอย่างเงี้ยกับกล้องกับไปอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยการออกรายการทีวียังมีผู้ชมเข้ามาดูถูกไหมใช่ไหมแต่นี่เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกค่ะที่ไม่มีผู้ชมในฮอลล์
ครับครับ
นะฮะ
แต่
แต่ว่ามีความสุข
ผมเชื่อ ใช่แล้วผมเชื่อด้วยนะครับว่าพลังวันนี้ไม่รู้อ่ะผมก็เล่นคอนเสิร์ตมาก็เยอะนะพี่
จ้ะ
แล้วก็เนี่ยพอดูวันนี้นะครับผมรู้สึกได้เลยว่าพลังที่พี่ส่งไปอ่ะมันส่งทะลุไปได้จริงๆทะลุหน้าจอไปแล้วผมว่าเขารับได้ เนี่ย
พี่ว่าในมวลทั้งหมดน่ะมันต้องเป็นพลังที่มาจากคนเบื้องหลังเราทั้งหมดเลยเนี่ย
ใช่ ปุ๊บมาอย่างนี้เลยอะฮะ
เบื้องหลังนักดนตรีทั้งหมดเนี่ยหรือแม้กระทั่ง dance performer dancer เราเนี่ย วันนี้พี่รู้สึกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่เราเล่น run through เราก็รู้สึกเมื่อวานนี้แล้วแต่วันนี้นะเล่นจริงด้วยโหทำไมแบบเขาส่ง energy มาแรงมากเลยแบบเขาสนุกเขาว้าวเขา shining อ่ะ จริงๆน้องก็ shining นะ
คุณแม่
คือคุณแม่
เดี๋ยว
อย่า
คุณแม่คือคุณแม่จริงๆนะครับผมว่าสังเกตดูนะเมดเล่อีกแล้วเมดเล่ลูกทุ่งนะคือทั้งร้องทั้งเต้นทั้งร้องทั้งเต้นไม่มีหอบให้ได้ยินเลยด้วยคือแบบว่า
<laughs>
แม่ จริงๆนะพลังแม่มาก
วันนี้ไมค์ที่แม่ถือเนี่ยนะตัวนี้นะเป็นไมค์ที่รับเสียงได้ไวมากแม้กระทั่งเสียงขอโทษนะลูกเสียงลมหายใจหรือเสียง เอาพูดงั้นน้ำลายของเราจริงๆได้ยินหมดนะชัดหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาร้องกับไมค์ตัวนี้แบบเป็นคำแบบทำยังไงดีเนี่ยฉันได้ยินเสียงลมหายใจมันต้องแบบบางทีต้องแบบเนี้ยร้องแล้ว
น้ำลายจะ ฮะ จริง
หายใจหันมานี้มันเหมือนกันเพราะว่าไมค์ตัวนี้รับไวมากค่ะ ตัวเนี้ยแม่ก็พลังใช้เยอะแต่ว่าเอาละค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะกับโชว์ The Night Club ของเรานะคะที่จะมีต่อไปอีกเหมือนกันนะคะใช่ปะ
ครับ เหลืออีก 1 EP
มีอีก ใช่
EP 4 ที่จะมาถึงนี้
เนี่ยครบทั้งเดือนเลยจะหมดแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิ ผมว่านะก่อนจะหมดนะครับ EP 4 นะครับไม่อยากให้พลาดจริงๆ เพราะว่า
ใช่
3 EP มาแล้วนะครับ ไม่เคยผมว่าไม่ผิดหวังเลยสัก EP หนึ่งแล้วก็ EP 4 เนี่ยพี่ตู่เขาก็เช็คงานเราเหมือนกันนะ
ฮะเหรอ
เขาก็เช็คงานเราเหมือนกันนะ
เขาดู
เขาดูนะ
ต่างคนต่างดู
ต่างคนต่างดูนะ เพราะฉะนั้นครับเขาก็จะต้องแบบว่าต้องสนุกอ่ะแล้วก็ต้องมีอะไรที่แบบว่าเออน่ะผมว่าต้องว้าวอ่ะ
คือ ไม่ธรรมดาหรอกค่ะ ถ้ามีเต๋าสมชายเนี่ยเขามาป่วนกันแถวนั้นน่ะก็ยังคิดว่าเอ๊ะเขาจะป่วนกันยังไงนะกับสามสาวสาวสาวเนี่ยยังไงไหมฮะ
จ้ะ เดี๋ยวก่อน เป็นห่วงพี่แหม่มพี่ปุ้ม
ทำไม
แล้วก็พี่แอม
ฉันเป็นห่วงแม่แอมของฉัน
เพราะว่าเพื่อนเต๋ามาเพื่อนเต๋ามาผมห่วงตรงนี้แหละครับพี่
ห่วงไหม
ห่วงครับ
ห่วงไหมเดี๋ยวฉันต้องโทรศัพท์ไปดูแลน้องแอมเขาแล้วเนี่ยเพราะจริงๆเนี่ยนางจะเป็นคนที่แบบทำการบ้านเยอะ
ห่วง
แล้วนางก็จะเป็นคนที่แบบว่าอะไรนะโอ๊ยยังไงดีโอ๊ยพอกันกับมามีเนี่ยแหละนึกออกไหมแต่ทุกครั้งที่ขึ้นเวทีแอมก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน วันนี้แอมพี่ตู่เองก็พอกันนั่นแหละลูกตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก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 เลยร้องเพลงก็มือเย็นไปตลอดเลยนะครับขอเป็นกำลังใจให้
ฝากด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ
EP
EP 4 นี้นะครับกับสาวสาวสาวนะครับและแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับก็คือเต๋าสมชายเข็มกลัดครับ
4 ค่ะ The Night Club Together สาวๆๆค่ะ
ผม ไปแล้วนะครับบ๊ายบา
ผมไชยามิตรชัยและนันทิดา
ย
แก้วบัวสายค่ะ ขอให้มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ